ประธานโครงการหมู่บ้านสิบห้า เจ้าคณะภาคสิบสี่ เจ้าวาดวัดไร่ขิงพระอารามหลวง ที่ท่านได้เมตตา ให้ทางคณะเจ้าภาพและครอบครัว ทองเฟือง และก็ทีมงานของเราชาวคณะฉลองศรี ซึ่งถือว่า ได้เมตตาได้รับความเมตตาอย่างสูง ทางคณะเจ้าหน้าที่ด้วย ทางพระเดชพระคุณนะครับทางท่านเจ้าวาดและท่านรองเจ้าวาด พร้อมพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับเมตตาอย่างยิ่งนะครับ จากพระเดชพระคุณทางท่านเจ้าวาด ได้รับความไว้วางใจจากทางคณะเจ้าภาพนะครับ เราจะรำทั้งหมดนะฮะ ของ
สวัสดีจ้าวันนี้ชวนมาเที่ยววัดไร่ขิงนะ วันนี้เป็นวันจันทร์ วันธรรมดาคนไม่ค่อยเยอะกำลังดีเลยโหวัดไม่ได้มานานละ วัดใหญ่มากเลย เราเข้าไปกราบนมัสการพระบรมธาตุเจดีย์ อุบารีมหามงคลกันจ้า วันนี้อากาศดีด้วยลมเย็น ร่วมสมทบทุนสร้างอุทยานประวัติศาสตร์ เรือของพ่อเรือต่อเก้าสิบหก วัดไร่ขิงพระอารามหลวงนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวนี้ร่มรื่นเลย แล้วก็มีที่นั่ง พักผ่อนหย่อนใจ เยอะแยะเลยนี่วันธรรมดา วันธรรมดามาก็ดีนะคนไม่เยอะถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะมากเลย ก็ใครจะจุดเทียน ลอยน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะจ๊ะบูชาเทพนพเคราะห์ประจำวันเกิด โอ้ไม่ได้มานานแล้วจำไม่ได้เลย วัดกว้างใหญ่ ด้าน ขวาก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ นี่เหมือนกับห้องสร้างใหม่นะ เดี๋ยวไปดูท้าวเวสสุวรรณสิ นี่เหมือนห้องสร้างใหม่ อองค์ใหญ่องค์สีทอง ใหญ่สวยงาม ท้าวเวสสุวรรณ วัดไร่ขิงอันนี้บริเวณวัดนี่เขาปูหญ้าเป็นหญ้าเขียวหมดเลยนะ ปูหญ้าเทียม นี่ปูเป็นหญ้าเทียม ตรงนี้ก็จะเป็น เจดีย์ นี่ก็เหมือนกับห้องสร้างใหม่นะเนี่ยสวยงามมากเลย เจดีย์วัดไร่ขิง เดี๋ยวต้องเข้าไปกราบนมัสการ องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง วันนี้คนศรัทธากันมากเลยนะมากันเยอะทั้งชาวต่างชาติชาวเมียนมาชาวเมียนมาก็เยอะนะชาวเมียนมานี่เขาจะนับถือ ค่อนข้างมากเลย ชาวเมียนมาเขาจะไม่ได้ประเภทสายมู เหมือนคนไทยคนไทยเดี๋ยวนี้เอ็นเอียงไปทางสายมูกันเยอะเลย ไปนับถืออะไรก็ไม่รู้ครูกายกงกายแก้วไร้สาระ นี่บริเวณรอบๆโหพื้นนี่เขาปูเป็น หญ้าเทียมหมดเลยนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ หยอดน้ำมัน หยอดน้ำมัน รอยพระพุทธบาท อย่างนี้รอยพระพุทธบาท นี่ก็ตักบาตร บริจาคทรัพย์ตามกำลังศรัทธาหยอดเหรียญ ตามวันเกิด อืม ต่อเหรียญตามวันเกิด เดี๋ยวไปทำบุญลงศพซะหน่อย เออทำบุญลงศพ ทำบุญซื้อหีบศพ ปัจจัยใส่ตู้กระดาษใส่ในโรง ตรงนี้เขาก็จะให้เขียนชื่อนะเขียนชื่อแล้วก็เอา ใส่ในโรงนี้ได้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเชิญบริจาคทรัพย์บูชาเทพนพเคราะห์ประจำวันเกิดนะ ของแต่ละวันใครเกิดวันไหนก็ใส่ตามวันนั้นเทพประจำวันเกิดนะจ๊ะ สวยงาม เทพ ก็จะเป็นแต่ละสี เทพประจำวันเกิด ไป ตรงนี้ก็เป็นเทียนให้หล่อเทียนนะแผ่นละยี่สิบบาท หล่อเทียน เข้าพรรษา เดี๋ยวเข้าไปไหว้ข้างในกัน ตรงนี้ก็เป็นซุ้มประตู ตู้ตู้ไปรษณีย์วันเกิด นี่เข้ามาด้านในแล้วเพื่อที่จะไป กราบ หลวงพ่อวัดไร่ขิง โอ้ไม่ได้มานานแล้ว จำไม่ได้เลย สวยงาม ต่างชาติก็มากันเยอะนะวัดไร่ขิงเนี่ย ชาวมาเลเซีย มากันเยอะ นี่เป็นบรรยากาศด้านในหลวงพ่อวัดไร่ขิง ตรงนี้ก็จะให้ปิดทององค์พระ นะ ปิดทององค์พระแล้วก็มีข้อกำหนดไม้ห้ามปีนป่ายขีดเขียนไม่ทิ้งขยะ เออเดี๋ยวไปไหว้องค์หลวงพ่อกัน อันนี้เป็นอุโบสถ หลวงพ่อวัดไร่ขิง ในโบสถ์นี้น่าจะเป็นองค์พระประธานนะ พระประธานมากกว่า มีบรรยากาศ โบสถ์สวยงาม ส่วนมุมนี้ก็จะให้เชิญบูชาเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิการุ่นกฐินสองห้าหกหก ก็ มีร่วมทำบุญ หนึ่งหมื่น บาท ห้าร้อย บาท สามร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทก็มี เป็นเหรียญรุ่นต่างๆของวัดไร่ขิงศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะจ๊ะนิดนึง ด้านในอุโบสถนี้ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์จำลองนะ เออ ส่วนด้านนี้ออกมาก็จะเป็น เขาก็จะมี กำลัง มีนางรำด้วยคงคนคงมาแก้บนกันเยอะอะ เออ นางรำ บรรยากาศร่มรื่น นี่เขามีนางรำกำลังรำ รำแก้บนมั้ง ด้านนี้ก็จะเป็นลิงติดท่าน้ำ วัดไร่ขิงพระอารามหลวงอำเภอสามพราน นครปฐม นี่บรรยากาศภายในวัดนะ ร่มรื่น แล้วก็มีให้ในให้นั่งพักผ่อนมี มีร้านค้าสวัสดิการวัดไร่ขิงด้วยนี่ด้านซ้ายมือ เออร่มรื่นนะเนี่ย ด้านหน้าก็จะติดท่าน้ำ นี่มีขอเชิญลอดท้องช้างด้วยร่ำรวยมั่งมีนะจ๊ะ เออ เดี๋ยวไปดูซิ ต่อวังมัจฉาวัดไร่ขิง เดี๋ยวไปดูวังมัจฉาซิ วังมัจฉาวัดเขากว้างมากเลยอ่ะ เดินไม่ถูกเลย นี่เราเดินไปดูวังลักฉา มีนั่งเรือเที่ยวด้วยว่ะ อ๋อ นั่งเรือเที่ยวไปตลาดน้ำดอนหวายด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ริมน้ำวัดไร่ขิงนะ ตรงนี้ก็จะเป็นวังมัจฉาเนี่ยคนก็เอาอาหารปลามา ไหว้ อาหารปลามาให้ ให้ปลา โอ้ทางยาวเลย บรรยากาศริมน้ำเย็นสบายมากเลยวันนี้ แล้วก็มีบริการนั่งเรือนะ คนละหกสิบบาท ไปตลาดน้ำดอนหวายไปกลับแล้วค่อยแวะซื้อของ แล้วกลับมาที่วัดไร่ขิง เออ มีบริการเรือหรือใครจะขับรถไปก็ได้ อันนี้ก็มาด้านขวามือของร้านค้าสวัสดิการ ท้าวเวสสุวรรณ อุทยานการศึกษาเบญจภาคี วารีปาฏิหาริย์ อืม องค์ท้าวเวสสุวรรณ พญานาค โอ้วัดกว้างใหญ่มาก มีร้านกาแฟด้วย บรรยากาศดีมากเลย มีร้านซาลาเปาก็มี เออ เยอะแยะ มุมนี้ก็จะเป็นสมเด็จองค์ปฐมพระคาถาบูชาสมเด็จองค์พระปฐมนะ สวยงาม เทวดาล้อมรอบ สวยงาม โอ้กว้างใหญ่ร่มรื่น โอ้มุมนี้อีก มุมนี้มีน้ำตกด้วย ดูน้ำตกสิ ไปดูน้ำตกกัน พระอุปคุต นั่งอยู่ตรงน้ำตก ตรงนี้ก็เป็นราศี ราศีต่างๆบริเวณ ภายในวัด เออร่มรื่น มุมนี้ก็จะเป็นบูชาเทวดาประจำตัวชีวิตจะพบแต่เรื่องดี อีทางสัพพะเทวานางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาขอบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด สาธุลมเย็นเชียว ตรงนี้ก็จะเป็นขององค์ใหญ่เลย ของใหญ่ให้คนลูบ ลูบแล้วจะมีเสียง แล้วตรงนี้มีวัวเยอะจัง ลูบให้มีเสียง อืม บรรยากาศองค์ปู่ฤาษีก็มีนะ ยะถาวาทีตถาการีพูดอย่างใดพึงทำอย่างนั้น อืม นี่ ศาล ศาลปู่ฤาษี คาถาบูชาพ่อแก่ นี่บูชาพ่อแก่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นกุมารอินทนัท เทพกระซิบมีเทพกระซิบด้วย เออทำไมต้องกระซิบด้วยวะ ตรงนี้เราจะเข้ามาซุ้มเวลคัมยินดีต้อนรับ ที่นี่วัวเยอะนะ นี่เขากำลังจะ ลำแก้บน หลวงพ่อวัดไร่ขิงแน่เลย จังหวะพอดีเลย นี่มาดามุมนี้เขามีให้หยอดเหรียญด้วยนะ ชมการทำนาข้าว คนละสิบบาท กิ๊บเก๋มากเลย
ขอเจ้าภาพนำดอกไม้ธูปเทียนดอกไม้ อย่าให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ ต่อไปก่อนที่จะทำการรำ เราก็จะทำการ ทวยเทพเทวาเทวดา และพอเรานะครับพอจะวางลำเราจะบรรเลงเป็นสัญญาเพื่อน้อมสักการะคุณครูบาอาจารย์
ส่วนมุมนี้ก็จะเป็น บ้านดินอินทนัทเลี้ยงปลาคาร์ฟดูดนม เออเป็นยังไงว่าปลาคาร์ฟดูดนม เดี๋ยวไปดูสิ อ๋อนี่เป็นบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟ โอ้วัดไร่ขิงเนี่ยเขาเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยนะ เป็นสระน้ำใหญ่เลย ปลาคาร์ฟสวยๆนั้นเลย โอ้มีหลายบ่อเลย หลายบ่อเลยตรงนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟดูดนมนะ ดูดนมยังไงวะ ต้องเอานมมาให้มันเหรอ นี่บ่อปลาคาร์ฟดูดนม สวยงามเนี่ยเหรอ อู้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  อู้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  อู้อู้อู้ไม่มีอาหารให้มันอ่ะ ปลาคาร์ฟดูดนม ด้านนี้ก็จะเป็น ถ้ำวิหาร อะไรเนี่ยไม่ได้เขียนบอกไว้ อันนี้เป็น วิหารนี้น่าจะเป็น อะไรพระนางสิริมหามายา ทรงให้กำเนิดพระพุทธเจ้า นี่จะเป็นถ้ำดินนะเขาทำเป็นดินนะ เนี่ยเป็นดินเลย อ๋อดินมาหล่อ ด้านนี้ก็จะเป็นพุทธประวัติ แต่เป็นปูนปั้นนะ พุทธประวัติ นี่น่าจะเป็น องค์เสด็จพ่อรอเก้า แน่เลย นี่เป็นปูนปั้นหมดเลยนะสวยงาม นี่ก็จะเป็นจำลอง ลักษณะของ อะไรอ่ะ เขาเรียก พระมพระมหาชนก จำลองประวัติพระมหาชนกนะอันนี้ถ้ำนี้ในส่วนถ้ำนี้ สวยงามเย็นด้วย อ๋อก็จำลองเป็น ประวัติ นี้ พระมหาชนก นี่พระพุทธเจ้าน้อย นี่เป็นอะไรเนี่ยถวายดอกบัว ออกจาก บ้านเรียกว่าบ้านดินก็จะเป็นวังมัจฉา สร้างใหญ่เลยอะ มีปลาคาร์ฟเขาปลาคาร์ฟเขากินนมด้วย อ๋อ เป็นลักษณะเอาอาหารปลาใส่ขวดนม ให้ปลาคาร์ฟกิน เออเป็นแบบนี้นี่เอง มุมนี้ก็จะเป็นส่วนของพิพิธภัณฑ์นะ เจดีย์นี้น่าจะเพิ่งสร้าง เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ เดี๋ยวเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ องค์เจดีย์ วัดไร่ขิง ไป ตัวนี้ก็เป็น ในส่วนของเจดีย์ของ คืออะไรอ่ะ ของท่านเจ้าอาวาส นะก็จะเป็นอัฐบริขารต่างๆรูปถ่าย ของท่านเจ้าอาวาส รูปถ่ายต่างๆ ประวัติของท่านเจ้าอาวาส พระอุบาลีคุณูปรมาจารย์ คนแม้จะเก่งสักปานใดก็อาจเพียงพล้ำเขาได้สักวัน ภายในเจดีย์นี้ก็จะเป็นประวัติของท่านเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง แล้วก็ประวัติความเป็นมาของวัดไร่ขิง ท่านพัฒนาวัดเจริญรุ่งเรืองมากๆภายในเจดีย์ก็จะมีประมาณนี้นะ นี่เป็นรูปปั้นของ ท่านเจ้าอาวาส สำหรับวัดไร่ขิง ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะแนะนำให้มาเที่ยวมากราบองค์หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์มาก วัดไร่ขิงกว้างใหญ่แล้วก็มีที่นั่งสะดวกสบายที่จอดรถก็ เยอะมากๆมาเที่ยวกันได้เลยจ้าวัดไร่ขิงเดี๋ยวนี้พัฒนามาก ขึ้นจริงๆสวยงามด้วย นะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะมาเที่ยววัดไร่ขิงกันจ้ามากราบนมัสการองค์หลวงพ่อกันจ้าบ๊ายบาย
วัดไร่ขิงหรือวัดมงคลจินดาราม เป็นพระอารามหลวงของจังหวัดนครปฐม ตั้งที่ริมแม่น้ำท่าจีน ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม วัดไร่ขิงเป็นวัดที่มีประวัติเก่าแก่มายาวนาน และมีพระพุทธรูปประจำวัดที่รู้จักกันในชื่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงนั่นเอง หลวงพ่อวัดไร่ขิงมีความศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกเล่าขาน ต่อกันมาว่าเป็นผู้ที่มีความขลังศักดิ์สิทธิ์เมตตาในด้านเวทมนต์คาถา ให้เกิดความแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี และให้พรตามความปรารถนาของผู้ที่ศรัทธามากมาย ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงปิดทองไม่ติด รักษาโรคภัยต่างๆให้หายได้ และยังช่วยให้ผู้คนรอดพ้นจากความตายมากมายอีกด้วยการบนบานศาลกล่าวสำหรับการขอพรที่หลวงพ่อวัดไร่ขิงนั้นมีวิธีการดังนี้ ให้ตั้งนะโมสามจบ สวดพระคาถาบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงเก้าจบ ระลึกถึงหลวงพ่อวัดไร่ขิง เมื่อสมหวังตามปรารถนาให้ไปกราบไหว้หลวงพ่อด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีคนมากมายถวายว่าวเพื่อแก้บน เพราะเชื่อกันว่าเป็นสิ่งที่หลวงพ่อวัดไร่ขิงชื่นชอบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นว่ากันว่าสิ่งที่ห้ามขอจากหลวงพ่อวัดไร่ขิงคือ ขอให้ไม่ต้องเกณฑ์ทหาร มิเช่นนั้นคุณอาจจะได้ไปเกณฑ์ทหารแบบที่ไม่ต้องการก็ได้